มองเศร้า ออกเรือทุกคราวเป็นสุขใจ
โถเอ้ยนึกว่าใคร
ฮัลโหล
เป็นไงจ๊ะหล่อนนี่กลับมาทีหนังสือพิมพ์ลงข่าวเกลียวกราวชินะ อย่างว่าแหละลูกสาวท่านผู้บัญชาการใครบ้างจะไม่สนใจ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกพวกนักข่าวพวกนั้นเขารู้จักกับคุณแม่ เป็นไงบ้างไม่เจอตั้งเกือบ2 ปี
ก็ยังน่าเบื่อเหมือนเดิมอ่ะ แฟนไม่ได้สักคน ไม่รู้ผู้ชายดีๆนี่มันหายไปไหนหมดนะ แล้วหล่อนน่ะจับได้มั่งมะ อะไรนี่อะไรนั้นในจอร์ดอะไรที่ว่าคบกันมาตั้งนานเนี่ยหายไปไหนอะฮะ
โอ้ย หายไปนานละนี่เธอก็รู้ว่านิยม thai
นี่ นิยม thai อย่างตาสิงหเทพหรือเปล่า ความจริงเขาก็ไม่เลวนะที่จะได้เป็นตัวเชื่อมระหว่างกองทัพเรือกองทัพอากาศไง
บ้านิสัยไงไม่ตรงสเปคกันเลย ขี้โม้อวดด้ามอวดรวยเป็นที่หนึ่งเลย เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
วันเกิด อาทิตย์หน้านี่นะไปให้ได้
ของอย่างเงี้ยต้องไปอยู่แล้ว อ้าวนี่ทำไมเลี้ยงที่บ้านล่ะนี่ความจริงน่าจะมาเลี้ยงโรงแรมเรานะที่เนี่ยกับที่ฐานทัพมาใกล้กันนิดเดียวเอง
นี่เธอเพื่อนคุณพ่อตั้งเยอะตั้งแยะไอ้พวกทหารนะกินจุด้วยมาเลี้ยงอย่างนี้จะพอไหวเหรอ
โอ้โห นี่มากมายขนาดนั้นใช่เหรอ นี่ฉันว่านะคุณพ่อเธอต้องเกณฑ์ผู้นายทหารมาดูตัวเธอแน่ๆเลยอีฟ นี่ คราวนี้นะสงสัยยกกันมาเป็นขบวนเลยล่ะ
กันก่อนแล้วกันนะ นี่ฉันตั้งใจไว้แล้วว่าชาตินี้ฉันจะไม่ยอมมีแฟนทหารเด็ดขาดยังไงฉันก็ไม่ลืมพวกนี้
นี่ทำพูดดีไปเหอะระวังนะเกลียดสิ่งไหนจะได้สิ่งนั้น นี่ไปทานกาแฟที่ coffee shop กันดีกว่าฉันเลี้ยงเองไป แต่ว่าความจริงนะอีฟฉันว่าทหารเรือก็ไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลย
ใช่ไม่เสียหายหรอกแต่ว่าคนอย่างพี่ชานิกานะ จะหาทั้งทีถ้าหาดีไม่ได้ก็ไม่มีซะดีกว่าแต่ถ้ามีก็ต้องเอาประเภทที่เดินไปด้วยแล้วไม่อายใคร
โธ่พ่อ คนอย่างแม่ป๋องแปงเนี่ยอย่าคิดเลยชาตินี้จะมีคู่กับเขา หยิ่งจะตาย ไม่มีผู้ชายหน้าไหนก็สนใจหรอกนะ
เอ็งพูดให้ดีนะ เอ็งกำลังพูดถึงลูกสาวท่านนายพลนะ ไม่ใช่พูดถึงนางโชห่วยคู่ควงของเอ็งที่เอ็งควงอยู่ทุกวันทุกวันนะแยกแยกกันให้ดีหน่อยนะไอ้หนูนะฮะ
โธ่พ่อนี่ฉันพูดเรื่องจริงนะทำไมต้องยั่วด้วยล่ะ ใครอยากจะเห่อก็เชิญสิ ยกเว้นฉันสักคน
แล้วเอ็งคิดว่าเอ็งน่ะดีสักขนาดไหน ฮะชิจ้า เอ็งคิดที่ว่าท่านเมตตาเราขนาดไหน ขนาดท่านเรียกข้าเข้าไปพูดถึงเรื่องที่จะยกคุณหนูให้เอ็ง ข้าฟังแล้วเนี่ยน้ำตาแทบหยดเลย
ทำไมต้องหยดด้วยล่ะ
เข้าใจยากจริงมันตื้นตันแม่เรียบ มันตื้นตัน ฮะเอ็งลองคิดดูนะ ว่าท่านน่ะมีเมตตาขนาดไหนแล้วเอ็งยังโง่ดักดานอยู่อีกถ้าหากว่าท่านเป็นคนอย่างคนอื่นบ้ายศอย่างคนอื่นน่ะท่านไม่ยกให้เราหรอกจะบอกให้ ท่านไปยกให้โน่นลูกรองผบ.โน่นอย่างน้อยเขาก็เป็นลูกขนาดคนใหญ่คนโตยศในนาวาโทเหมือนกับเองมันก็เสียอยู่นิดเดียวเท่านั้นแหละก็ขี้เหล้าเมาแอทั้งวันเท่านั้น
ทำไมว่าคนอื่นเขาพูดอย่างกับแกกับไอ้หนูไม่กินอย่างนั้นแหละ
พูดไม่เป็นเรื่องนะ ว่าไงเอ็งว่าไง
เรื่องอะไรอ่ะ
อ้าว ก็เรื่องแต่งงานก็คุณหนูอีทเนี่ยเอ็งจะให้พ่อนี่เขาไปสู่ขอท่านเมื่อไหร่
โหพ่อไม่ต้องไปขอหรอกนะยังไงฉันก็ไม่แต่งงานกับแม่นี่เด็ดขาด
คุณหนูอีทนะคนสวยนะโว้ย
สวยเสยยังไงฉันก็ไม่สนใจหรอกพ่อ พ่อคิดดูนะถ้าฉันแต่งงานกับแม่นั่นจริงๆแล้วก็คนอื่นเขาจะว่ายังไงเขาจะเห็นว่าฉันเนี่ย ยอมแลกตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะไปพึ่งบารมีของพ่อตา ฮะ ฉันไม่เปลืองตัวหรอกอยู่อย่างนี้ก็ดีอยู่แล้ว
เอ็งจะไปคิดอะไรมากมายอย่างนั้นวะไอ้หนู มึงคิดดูง่ายๆคนเราลงปากหมาแล้วก็ปากหมาตลอดไปต่อให้หน้าเป็นคนปากก็ยังหมาอยู่มันพูดอะไรเราก็ไม่ต้องรับรู้ซะเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงไหมแม่เรียบจะต้องไปรับรู้อะไร
ไม่รู้ละ ยังไงฉันก็ไม่แต่งกับแม่นั่นหรอก พ่อไม่ต้องมาพูดโน้มน้าวจูงใจฉันได้มากมายเสียเวลาเปล่าๆไม่เอา
ไม่เอา เอ็งไม่เอาเอ็งเข้าไปพูดกับท่านเองนะข้าไม่เกี่ยวด้วยนะไอ้โง่นะน้อยอุตส่าห์หลงคิดว่าดอกฟ้ากำลังลอยลงมาที่บ้านอันแสนสุขนี่เอ็งกลับมองไม่เห็นอย่างนั้นโง่ซะจริงๆเชียวถ้าคนอย่างนี้ไม่เอาแล้วก็เอ็งยังไปพายพวกหนังมีเบอร์เข้ามาที่บ้านข้าเลยเป็นอันขาดนะข้าไล่ตะเพิดนะไอ้เวรนะ
ได้พ่อ ฉันมีเมียอย่างนั้นเนี่ยยังจะดีสักกว่าอีก <laughs> โอ้แต่งงานกับแม่นี่เหรอ ให้เขาจิกหัวใช้เล่นๆนะดิ ก็คงคิดว่าพ่อเนี่ยอายุมากแล้วแก่แล้วเนี่ยนะ <laughs> ก็เลยจะร้อยลูกไว้ใช้แทน เสียใจฉันไม่โง่หรอกพ่อ
ควายถึก ไอ้แห้ว